สวัสดีชาว PVC ทุกๆคนนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ เกมนี้เป็นเกมกีฬานะครับ การกีฬานะครับฝึกยิงความแม่นนะครับสำหรับปืน PVC นะครับตัวนี้ของผมนะครับ ซึ่งผม เปลี่ยนใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใครชอบก็ แคปหน้าจอนะครับแล้วถ่ายมาถามราคาได้ราคาเดิมแล้วครับเพียงแต่ว่าผมเปลี่ยนท้ายลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นวาล์วข้างนะครับ วาล์วข้าง จะเอาวาล์วซ้ายหรือวาล์วขวานะครับได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ กลไกข้างล่างก็ประมาณนี้ครับ ไส้ในนะครับสูตรข้างในนะครับ ทำใหม่นะครับ สูตรข้างในทำใหม่นะครับอันนี้จะยิง8มิลนะครับ วิถี การยิงก็นู่นนะครับใต้ต้นมะม่วง ผมจะ ยิงท่อ PVC จากนี่ก็ ประมาณ 18 9นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19นะครับ20นะครับเต็มเต็มนะครับ9เต็มเต็มนะครับ9เต็มเต็มนะครับก็น่าจะประมาณเป็นเมตรอะครับ9เต็มเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะอันนั้นนะมันเล็กจัดนะครับประมาณ ใหญ่กว่านิ้วโป้หน่อยนะครับ ก็คือเป็น ครอบลำนะครับครอบลำที่ผมตัดไว้นะครับอันนี้ท่อ PVC ขนาดนิ้ว2นะครับ เศษมันนะครับผมก็มาตั้งเล่นนะครับ นิ้ว2อย่างบางนะครับอันนี้1นิ้วนะครับ1นิ้ว นิ้ว2นะครับและอันนี้นิ้วเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ น่าจะ16มิล นะครับ ไม่รู้กี่มิลก็ไม่รู้ครอบลำอะไรครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสดู ในระยะ ขอบตุ่มเหมือนเดิมนะครับ ระยะขอบตุ่มเหมือนเดิม นี่ครับลำที่ใช้จะเป็นลำ8มิลนะครับ ไม่มีสโคปนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ยิงตาเปล่าเพียวๆนะครับไม่มีสโคปใดๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ยิงเป้าแรกก่อนนะครับขวามือฝั่งนี้ จะเป็น ท่อ นิ้วนะครับ ขอยิงละยิงทิ้งก่อนหนึ่งนัดนะครับ ยิงทิ้งไปก่อนนะ ยิงจริงนะครับ ไม่โดนนะครับเฉียว เม็ดที่สองก็ยังไม่โดนนะครับอันนี้เม็ดที่สามนะครับ ไม่โดนนะครับ ไม่แม่นเลย ซึ่ง ลูกมันเล็กนะครับ เป้ามันเล็ก ผมเป็นคนที่ยิงอะไรไม่ค่อยแม่นด้วยเนี่ย ยิงขำๆให้ดูนะครับว่า ผมจะยิงโดนไหมนะ บางคนเขายิงแม่นนะครับเขาเป๊ะโดนเลยครับของผมยิงแม่ง เรียบร้อยครับ น่าจะแตกนะ อ่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลำกล้องนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลำกล้องไว้ก่อนดีกว่า เป็น12มิลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู12มิลกัน ว่า12มิลกับ8มิลมันไหนมันยิงง่ายกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่นะครับเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับเป็น12มิลนะครับ12มิลด้วยปืนตัวเดิมนะครับ ซึ่งสูตรด้านในผมนี่ สูตรด้านในก็คือจะทำยิงได้ทั้ง2ไซส์นะครับ ความแรงไม่ต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวเรามา เทสกันเลยนะครับว่า12มิลกับ8มิลอันไหนมันยิงแม่นง่ายกว่ากัน ดูนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ ต้นมะม่วงมี2แผลนะครับ ที่ลูกแก้วเข้าไปนะครับ แผลแรกมันเป็นของ8มิลอยู่ แผลที่2ลูกแก้วนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ฉิวเฉียดเลยครับ ไม่โดน ทุกนัดนะครับเข้าทุกนัด เอ้ยไม่ใช่ติดทุกนัดไม่ใช่เข้าทุกนัด แต่ที่ผมยิงไม่โดนคือผมไม่แม่นเอง ไม่ใช่ว่าเข้าทุกไม่ใช่ว่า ติดทุกนัดนะครับ ไม่โดนครับ ไม่ต้องไปสูบลมให้เมื่อยนะครับใช้แก๊สนี่ครับ ไม่ต้องสูบครับอันนี้ฉีดยิงฉีดยิงเลยครับ ไม่โดนครับ โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ตึง โอ้โหเฉียวครับ เราไปดูอันที่เรายิงไว้ดีกว่า ว่าจะประมาณไหน ดูที่เรายิงไว้นะครับ อันนั้นเหลืออีก3อันผมยิงไม่โดนนะ อันที่ยิงโดนก็แตกละเอียดไปนะครับ ก็นี่ท่อ PVC นะครับ อ๋อยิงเข้านี่ครับ แล้วดูครับ แล้วดูแผลที่ ลูกแก้วเจาะไว้นะครับนี่นะครับลูกแก้วฝังอยู่นี่นะครับนี่คือต้นมะม่วงนะครับ จะฝังอยู่ข้างในนี่อีกลูกนะครับ ฝังอยู่ข้างในนี้นะครับอีกฝังอยู่ข้างในนี้นะครับอีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกนะครับนี่เห็นใสๆอยู่เนี่ยครับ อันนี้มันเด้งออก นี่เด้งออกครับ ส่วนอันนี้น่าจะ บินไปครับ นี่ลูกเหล็กครับอันนี้ลูกเหล็กเจาะเข้าครับลูกเหล็กฝังอยู่ข้างในครับ ลูกเหล็กฝังอยู่ข้างในครับเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย ในกล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ อันนี้ ท่อนิ้วนะครับนี่12 มิลเจาะเข้าไป ส่วนอันนี้8 มิล อันนี้มันแตกเองนะครับมันน่าจะอันนี้ครับนี่มันแตกนะรอยมันแตกอันนี้8 มิลเจาะเข้าไปนะครับ8 มิลเจาะเข้าไป ส่วนในนั้น3อันนั้นนะครับ3อันนี้ ไม่โดนครับ อยากยิงลูกม่วง นี่ ลูกมะม่วง ขอยิง ลูกมะม่วงอีกสักทีนะครับ จะรู้ว่ามันกี่ทีโดนนะ กี่ทีโดนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผม ยิงไม่แม่นด้วยนะอุ๊ย เป็นคนที่ยิงไม่แม่นด้วยนะ เดี๋ยวผมจะยิง โดนครับทีเดียว12มันยิงง่าย12มิลมันยิงง่ายกว่า8มิลนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ เล่น12มิลนะครับจะ ใครที่ชอบ ความแรงความแม่นนะครับ12มิลยิงง่ายกว่าแม่นกว่าครับ8มิลบางทีลูกมันก็บินครับเพราะความแรงมันค่อนข้างเยอะ แต่เครื่องวัดผมพังไปแล้วผมวัดให้ดูไม่ได้ มันอยู่ประมาณ400กว่าครับนี่ครับ ลูกมะม่วงแต่เฉียวครับเฉียวไปหน่อย มะม่วงนะครับ ยิงไปเรื่อยนะครับผม ลูกมะพร้าวนี่ยิง สบาย8มิลนี่เจาะทะลุนะครับ ลูกมะพร้าว อยู่บนต้นผมเจาะน้ำแตกไปหลายลูกแล้วครับ มันต้นไกลๆอย่างนู้นนะครับเนี่ยอย่างยอดมะพร้าวลูกนั้นนะครับ ยอดมะพร้าวระยะนี้ก็40 เมตรได้นะครับ ผมยิงถ้ายิงโดนลูกโป๊ะนี่เจาะน้ำแตกเลยนะครับ น้ำแตกเลย ปืนก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ทรงใหม่นะครับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอ้ยไม่ต้องแชร์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเอา8มิลหรือจะ12มิลก็ได้นะครับแล้วแต่สั่งเลยครับไกจะเป็นไก Lucky Flame นะครับวาล์ว มือหมุนนะครับมือบิดนะครับวาล์วมือนะครับอย่างเดียวไม่มีวาล์วออโต้นะครับ ผมไม่ทำวาล์วออโต้นะครับ เพราะว่า วาล์วออโต้ไม่ได้สวยครับ กลไกเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็ ความทนผมไม่รู้ เพราะว่ามันใช้ยาง O-ring ทำนะครับข้างในมันเป็น O-ring ครับวาล์วปิดเปิด แล้วโอลิงกับความร้อนมันอยู่ด้วยกันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ทำดีกว่านะครับผมทำอย่างนี้ง่ายกว่าครับใช้งานง่ายเปิดปิดสบายนะครับ สำหรับ คนที่เพิ่งจะมา ดูหรือว่ามาเล่นนะครับ สนใจสกิดมานะครับทาง ID Line นะครับ piya-3000 นะครับ 3,000 นะครับ ใครที่ชอบแคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอแล้วก็ ส่ง มาถามกันได้นะครับ มีทุกไซส์มีทุกลูก6 มิล8 มิล12 มิล16 มิลมีทุกไซส์นะครับ ใช้ปืนตัวเดียว แต่ว่า16 มิลนี่ผมจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับผมจะทำแต่12 มิลกับ8 มิลเยอะนะครับ ใครที่ชอบเสียงดังๆนะครับ12 มิล แต่ผมจะยิงเปล่าๆให้ดูอีกที นี่คือยิงไม่ได้ใส่ลูกนะครับ12 มิลไม่ได้ใส่ลูก นี่ครับ แก๊สหน้านะครับผมแก๊สหน้าอย่างเดียวนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ อย่างที่เห็น ใช้งานง่ายครับสะดวก แคปหน้าจอถามราคากันได้นะครับ ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าง ID Line ผมจะเพราะบางทีผมทำงานผมจะ ตอบช้านิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยที่ผม เอาไว้แบบนี้ก็คือว่าเอาไว้ให้อากาศมันไปนะครับ ผมก็ใช้แบบเรียบๆง่ายๆก็คือเอาแค่มาชนตรงนี้พอนะครับ ส่วนตรงนี้ผม แต่งใหม่นิดหน่อย โอเคนะครับเราขอ จบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ ตัวใหม่นะครับ สูตรข้างในสูตรใหม่ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ขอบอกสูตรด้านในนะครับเพราะผมทดลองมาปืนพังไปหลายกระบอกครับ มันไม่แรงก็ทุบทิ้งครับ ไม่ใช่ว่าจะติด แล้วมันจะแรงได้นะครับมันต้อง สูตรข้างในมันต้องจูนต้องนู่นนี่นั่นอีกหลายๆอย่างครับ กว่าเราจะหาสูตรได้กว่าเราจะหาระยะในการวางกลวยได้นะครับ ระยะในการวางกลวยนี่มันเป็นอะไรที่ เยอะมากครับ เพียงแต่ว่า นิดๆหน่อยๆมันก็ ใช้ได้พูดถึงว่าเราวางไป มั่วๆซั่วๆไปนะมันใช้ได้ แต่ทำยังไงให้มัน แรงทำยังไงให้มัน เสถียร ทุกดอกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อธิบายได้ประมาณนี้นะครับ เพราะผมก็ทดลองพังไป 2-3 ตัว โอเคนะครับผมขอจบคลิปแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับปืน PVC แรงดันแก๊สนะครับ ไม่ต้องสูบ ฉีดยิงฉีดยิงอย่างเดียวนะครับ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม